วันดูวันนี้มาดูคนจริงนะครับเออ งอนให้ครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเองครับผม ดูครับ <laughs> ไปแล้วครับ เออเก่งครับ <laughs> โมโห ฝนก็จะตกนะครับ ดูครับ ไปแล้วครับขับมอเตอร์ไซค์ไป เออ ดูมองซ้ายมองขวาเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ฝนตกห้ามข้อมึงนะแม่เนาะ <laughs> ดูครับคนเก่งครับ คันนี้น้ำมันก็จะหมดเหมือนกันครับว่าจะเติมยังไม่ได้เติมครับ พริบแล้วนะครับ ดูครับดูมันงอนครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเลี้ยวแล้วโอ้โห งอนทำไมบิดมาอย่างแรงครับมันว่านจะไม่กลับมันจะไปไหนครับดูครับ นี่แหละครับไอ้กี้กระป๋อมครับ เนี่ยเนี่ยไปแล้วจะไปสักคิ้วนะครับงอนครับ <laughs> จะไปเองก็จะไปเองครับ ฝนก็จะตกนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ ครึ้มๆ ขากลับหน้าจะได้ยกมอไซค์ขึ้นรถนะครับเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า คนเก่งไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปเฮ้ย ทางเข้าในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์น่าอยู่นะครับ เมืองไดโนเสาร์ครับผม ไดโนเสาร์รู้จักความด้วยนะครับใส่แมสด้วยนะครับช่วงนี้โควิดก็ระวัง กันด้วยนะครับทุกคน ดูครับ ไดโนเสาร์ใส่แมสครับ แฟนงอนให้ ผู้สาวจะไปใส่ เฮ้ย ยัง ยัง จะไปใส่ <laughs> งอนนักครับงอนนัก ไปครับบิดยัง <laughs> ทุลีทุลัง โอ้โห ไปแล้วลาก่อนครับ ขับรถอยู่ครับ